สวัสดีค่ะพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ค่ะในฐานะที่ดิฉันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อดีตลุมพินีนะคะแต่วันนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขถนนราชดำเนินนอกค่ะ ก่อนอื่นเอาเรื่องกินก่อนนะคะเรื่องขี้ไว้ทีหลัง วันนี้เพิ่งจะย้ายเวทีมานะคะก็จะขลุกขลักนิดหน่อยมีพี่น้องประชาชนนะคะมาถามดิฉันว่าสสครัวอยู่ตรงไหนนะคะดิฉันก็ไปจดมาแล้วนะคะว่า มีครัวเนี่ยที่ย้ายมาจากสวนลุมนะคะก็จะมาบริการพี่น้องมวลมหาประชาชนที่นี่เนี่ย เหมือนเดิมแต่ขณะนี้ที่ตั้งครัวเสร็จแล้วนะคะก็จะมีครัวนครศรีธรรมราชอยู่ตรงแยกจบลนะคะหน้ากระทรวงเกษตรค่ะทางนี้นะคะ แล้วด้านหลังนะคะหลังเวทีตรงบริเวณ คลองผดุงกรุงเกษมจะมีครัวสมุยครัวกิ๊กกำนันครัวปทุมธานีครัวชาวเหนือครัวชาวใต้ครัวลุงกำนันนะคะจะอยู่ทางด้านนี้นะคะส่วนครัวอื่นๆเนี่ยตอนนี้กำลัง ต่อไฟต่อน้ำนะคะไม่มีน้ำไม่มีไฟแต่พรุ่งนี้นะคะเราจะบริการครบทุกครัวเหมือนเดิมนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องส้วมเนี่ยเรามี4ทิศเลยนะคะ มีทางนี้ก็จะมีตรงถนนพระราม8นะคะ2ส้วมแล้วก็มีทางด้านหลังนี้นะคะอีก2ส้วมทางด้านซ้าย2ส้วมทางด้านนี้อีก2ส้วมนะคะมีส้วม4ทิศเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ พี่น้องนะคะอยู่ใกล้ทางไหนก็ไปทางนั้นไม่ใช่อยู่ทางนู้นแล้วมาเข้าส้วมทางนี้นะคะท่านเดินมาท่านถ่ายก่อนค่ะเพราะว่าการจราจรคับคั่งมากเลยนะคะ อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องขยะ ฉันก็เน้นมากเลยนะคะวันนี้ยังขลุกขลักยังให้อภัยนะคะคือว่าขยะใส่ปนกับขวดน้ำอะไรเนี่ยได้เพราะมันยังไม่สามารถจะแยกได้แต่ถ้าพรุ่งนี้เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะดิฉันก็จะขึ้นมาบอกกับทุกท่านว่าจะทำอะไรยังไงตรงไหนนะคะเพราะว่าวันนี้ให้ ปล่อยผี1วันนะคะก็ต้องฝากนะคะท่านที่สูบบุหรี่อย่าลืมนะคะ ท่านต้องไปสูบข้างนอกนะคะแต่วันนี้แน่นมากท่านหยุดสัก1วันได้ไหมคะบุหรี่ค่ะ เราจะชนะแล้วดิฉันอยากให้ทุกท่านบนเลยค่ะแก้บนโดยการที่ว่า ถ้าเราชนะเราจะเลิกสูบบุหรี่ทั้งชีวิต ถ้าใครบนอันนี้นะคะแล้วชนะแล้วท่านเลิกเนี่ยดิฉันจะอนุโมทนามากเลยนะคะจะประหยัดเงินแล้วก็ท่านก็จะอยู่กับพวกเราไปได้อีกนานแสนนานนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมวลมหาประชาชนทุกท่านเลยนะคะที่สู้เคียงบ่าเคียงไหลกับลุงกำนันแล้วก็พวกเรามาตลอดโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยเหนื่อยไหมคะวันนี้ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะจะชนะอยู่แล้ว อย่างที่ท่าน พุทธิพงศ์ได้พูดเมื่อกี้นี้นะคะว่าขณะนี้เนี่ยท่านกำนันสุเทพนะคะอยู่ในวุฒิสภากำลังชี้แจงอยู่ออกมาเนี่ยเราอาจจะได้ข่าวดีแล้วพรุ่งนี้เราฉลองกันเลยใช่ไหมคะพี่น้อง ค่ะ ดิฉันก็อยากจะขอบคุณนะคะสวชุดนี้เป็นอย่างมากเลยดิฉันก็เฝ้านะคะวันนั้นดิฉันเข้าไปติดอยู่ข้างในเนี่ยที่ดิฉันพูดให้พี่น้องได้ฟังแล้วที่สวนลุมนะคะว่าดิฉันเข้าไปแล้วออกไม่ได้เลยต้องรอออกพร้อมกำนันนะคะตอนเย็นแล้วก็ได้ไปดูการทำหน้าที่นะคะเลือกประธานวุฒิสภานะคะดิฉันก็อยากจะบอกผ่านไปนะคะว่า วุฒิสภาชุดนี้ ท่านจะเป็นวุฒิสภาที่เป็นประวัติศาสตร์นะคะ ตั้งแต่มีสภามานะคะยังไม่เคยมีใครถอดถอน นายกรัฐมนตรี ที่โกงแผ่นดินได้แม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นวุฒิสภาชุดนี้คะฟังรังสิมานะคะท่านจะเป็นวุฒิสภาชุดแรก ที่ ถอดถอนนายกหญิงคนแรกและนายกที่ขี้โกงคนแรกของประเทศไทยค่ะ ท่านไม่ต้องกลัวหน้าอินหน้าพรหมแล้วใครโกงชาติฟันแม่งให้หมดไปเลย เพราะว่าถ้าตราบใด บ้านเมืองยังมีนักการเมืองที่ขี้โกง แล้วไม่มีการปฏิรูปการเมือง ประเทศชาติก็จะล่มจมชิบหายไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันจึงอยากจะฝากทางท่านสวนะคะว่าท่านปฏิญาณตนไว้แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นทำตามที่ท่านปฏิญาณตนท่านจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นท่านทำตามคำปฏิญาณตนท่านไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นที่ดิฉันบอกอยู่เรื่อยว่าไม่ต้องกลัวตายอยู่ที่ไหนก็ตายนอนอยู่บ้านก็ตาย บางคนนอนอยู่บ้านอยู่หน้าทีวีโทรมารังสิมาเป็นยังไงมั่งเมื่อไหร่จะชนะ ทำไมไม่มา กลัวตาย นอนอยู่บ้านไม่มาก็ตาย ใครที่ดูถ่ายทอดทางทีวีฟังรังสิมาเก็บกระเป๋าคืนนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าท่านไม่มาภายในวันพรุ่งนี้ท่านอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิต เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของท่าน ท่านจะได้มีส่วนร่วมในการกู้ชาติกู้แผ่นดินมาให้ลูกหลานของท่านเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาช้าท่านอาจจะพลาดโอกาสอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านอน ใช้ปากอยู่หน้าทีวีอย่างเดียวแล้วก็ด่าอย่างเดียวไม่ได้ ดิฉันพูดอยู่เรื่อยอย่านอนเอาพัดลมเป่าตูดอยู่บ้านแล้วก็ปากด่าอย่างเดียว ดิฉันถามว่า เงินเคยมาช่วยไหมไม่เคยเคยมาเดินไหมไม่เคย แต่ด่าได้อย่างเดียวทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่ทำแบบที่มึงจะพูดนะฮะ เขาทำมาแล้วแต่มึงสั่งอยู่กับบ้านมึงมาสิมึงมากับพวกเขานะมึงจะเอาอะไรมึงมา ไม่ใช่ปากดี ปากดีอยู่กับบ้านแล้วมันจะชนะได้ยังไง ปากดีมันต้องมาที่นี่ แล้วมาช่วยกันมาด่าอียิ่งลักษณ์ให้มันเช็ดไปเลย ดิฉันบอกแล้วไงคะว่า ต้องมาช่วยกันมันจะได้ปฏิรูปการเมืองก่อนแต่ถ้าไม่ปฏิรูป เราจะได้นักการเมืองที่เฮียไว้จ่าประสิทธิ์ก็ได้มาเป็นนักการเมือง ถ้าใครอยู่ช่องสามเมื่อวันซืนนะคะดิฉันก็ไปพูดแล้ว ว่า เฮียในสภาเนี่ยมันมีเยอะ ไอ้นี่พูดถึงเฮียตัวจริง เฮียที่มันอยู่รอบๆสภานะ แต่มันหนีไปอยู่บนฟ้าน่ะที่เราตามจับมันน่ะไอ้ที่เฮียที่มันอยู่บนฟ้าเราตามจับนั่นมันเฮียตัวปลอม เฮียตัวจริงมันยังนั่งยกมืออยู่ในสภาอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราต้องจับเฮียพวกนี้ออกให้หมด ประเทศไทยมันถึงจะพัฒนาได้ ถ้าตราบใดไอ้พวกเฮียนี่ยังนั่งอยู่ในสภามันแดกห่าประเทศไทยหมดเลย แล้วถ้าเราไม่พัฒนาไม่ปฏิรูปการเมืองนะคะเราไปลงเลือกตั้งคนบอกรังสิมาคุณไม่สู้หรือไงกูเนี่ยสู้มาทุกรูปแบบอยู่แล้ว เลือกตั้งเมื่อไรกูสู้แต่ถ้ายังไม่ปฏิรูป สมุทรสงครามกูชนะแต่จังหวัดอื่นเนี่ยเราไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากให้ปฏิรูปก่อนแล้วมาเลือกตั้งกันนะคะเราจะได้นักการเมืองที่ดีแต่ถ้าเกิดไม่ปฏิรูปเหี้ยเกินครึ่งกันแน่นอน แล้วดิฉันก็ว่า บอกกับนักวิชาการไปนะคะแอบกระซิบเพราะกำนันสุเทพบอกว่าถ้าปฏิรูปเนี่ยห้ามนักการเมืองไปยุ่งไม่มีใครเข้าไป ปฏิรูปได้นะคะ ต้องให้ประชาชนเป็นคนปฏิรูปดิฉันเลยแอบกระซิบอาจารย์ว่าอาจารย์ ช่วยแก้ให้หนูทีนะ ไอคนไหนที่มันหมิ่นสถาบันต้องเขียนไปเลยให้ประหารชีวิตไปเลยไม่มีการอภัยโทษ ห้ามอภัยโทษเด็ดขาด เพราะพวกนี้เนี่ย มันเหี้ยโดย สายเลือด แก้ยังไงก็ไม่หายเพราะบาลานั่นเสร็จเนี่ยได้อภัยโทษแล้วก็หลุดมาพอหลุดมาก็ด่าอีกเพราะฉะนั้นนี่พวกนี้ต้องประหารชีวิตอย่างเดียว ต้อง ถอนรากถอนโคนให้มันหมดไปจากแผ่นดินไทย แล้วก็คนที่ทุจริตคอร์รัปชัน ต้องปฏิรูปมึงโกงแผ่นดินแล้วมึงไม่มีสิทธิ์มาเป็นนักการเมืองอีกต่อไป เห็นไหมคะ รัฐมนตรี ที่ประเทศจีนทุจริต เกี่ยวกับ รถไฟ เขาประหารชีวิตเลย แต่ประเทศไทยเนี่ยดิฉันยังไม่เห็นคนโกงประหารชีวิตเลยถูกประหารชีวิตเพราะฉะนั้นปฏิรูปขอให้คนไหนโกงประหารชีวิตมันให้ตายไปเลย อย่าให้มันมาบริหารประเทศชาติบ้านเมือง คนอย่างนี้มันไม่มีจิตสำนึก เข้ามาแล้วรวยแล้วบอกไม่โกง รวยแล้วจะพัฒนาพอเข้ามาแล้วแดกหาประเทศไทยหมดเลย ดิฉันก็เป็นห่วงนะคะ ถ้าไม่ปฏิรูปเนี่ยดิฉันกลัวนายกคนต่อไปเป็นชื่อไอโอ๊คค่ะ ท่านคิดว่าเป็นไม่ได้เหรอคะ อียิ่งลักษณ์49 วันมันยังเป็นได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเห็นแล้วนะมันทำงานเนี่ยดิฉันทะเลาะกับมันทุกวันในสภา ถ้าท่านฟังการอภิปรายในสภานะคะหรือหาลือดิฉันหาเรื่องทุกวัน ไม่ได้หาลือนะคะแต่มันเจ็บใจไง ในสภาผู้แทนเนี่ยมันไม่ค่อยได้มาทำงานมันไม่มาประชุมแต่มันเอาป้ายมาปักที่จอดรถนายกรัฐมนตรี ดิฉันถามว่าวันนี้นายกจะมาไหม ไม่มาแต่เอาป้ายปักไว้ เอาออกเดี๋ยวนี้ ตำรวจสภาไม่กล้าเอาออก ดิฉันลงจอดรถปั๊บดิฉันก็ไปฟ้าป้ายออกมาตั้ง ก็มึงไม่มาทำงานกูมาทำงานแล้วกูไม่มีที่จอดรถ แล้วกูไม่มีคนขับรถ มึงมีคนขับรถมึงมีคนติดตามมึงจะไปจอดตรงไหนก็จอดได้แต่กูไม่มีที่จอดกูจะจอดมึงจะทำไม ตำรวจสภาบอกที่นี่เป็นที่ของนายกรัฐมนตรีบอกที่นี่เป็นรัฐสภาดิฉันเป็นสมาชิกรัฐสภาดิฉันจอดได้ สมัยทักษิณก็ทีนึงแล้ว มันจอดหมดเลยบนหลังพระรูปเนี่ย คนตำรวจติดตามคนติดตามตำรวจนำมันจอดมันคนเดียวเลยดิฉันก็เลยไปด่าในสภา บอกท่านประธานว่าถ้ามึงเป็นทำเนียบมึงเป็นที่จอดรถของนายกมึงจอดไปเลยกูไม่ว่าแต่นี่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์จอด ถ้ามึงไม่ทำป้าย มาปักนะต่อไปกูทำป้ายรังสิมา รอดรัศมีมาปักก็ได้ เพราะว่าอะไรเวลาลงคะแนนดิฉันขับรถเอง ไม่มีคนขับรถไปจอดพอลงคะแนนดิฉันก็ลงไม่ทันดิฉันก็ต้องเสียประวัติไปว่าวันนี้ดิฉันไม่ได้มาประชุมทั้งๆที่ดิฉันมาประชุมเพราะนั้นไม่ให้ดิฉันจอดจะเว้นที่ว่างไว้ให้ยิ่งลักษณ์ดิฉันจอดมันกลางถนนนั่นแหละมึงไม่ให้กูจอดกูจอด เดี๋ยวลงคะแนนเสร็จกูมาถอยให้ เพราะนั้นมันต้องให้เราจอด เพราะดิฉันมาทำหน้าที่นะคะดิฉันตั้งแต่เป็นผู้แทนราษฎรมาเนี่ย4 สมัยไม่เคยขาดประชุมแม้แต่วันเดียว เพราะนั้น ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี กระทู้มันเคยตั้งแต่ดิฉัน เห็นมาเป็นนายกเนี่ยตอบกระทู้ถดกระทู้สดเนี่ยกระทู้เดียว กระทู้ที่ไอ้พายัพปั้นเกตมันถามแต่มันถามตอบกันมาเรียบร้อยแล้วมันหัวกันเรียบร้อยแล้ว แต่ที่คนอื่นถามยางพาราราคาตกต่ำน้ำมันปาล์มราคาตกต่ำแม่งไปโฟร์ซีซั่นนู่นเนี่ย เปล่านึกว่าระเบิดมา แล้ววันนั้นเนี่ย ดิฉันเนี่ยกระทู้สดเป็นของดิฉันด้วย ในพรรคมีมติว่าต้องให้รังสิมาถามกระทู้นี้ แต่ดิฉันก็ไม่ได้ไปแล้วนะโฟร์ซีซั่นน่ะ ดิฉันถามในสภาโฟร์ซีซั่น นายกไม่มาตอบให้คนอื่นมาตอบให้รองนายกมาตอบดิฉันว่ารองนายกไปมาเลย ไม่ได้ไปเอ้าไม่ได้ไปแล้วท่านจะตอบได้ไงว่าดิฉันจะถามอะไร ท่านไปนั่งฟังเขาหรือเปล่าว่าเขาพูดว่าอะไรเปล่า อ้าวเปล่าแล้วถ้าเกิดดิฉันถามแล้วท่านจะตอบได้เลยคุณลองถามมาก่อนดิว่าคุณถามว่าอะไรแล้วผมจะตอบไม่ต้องตอบเลยเพราะยังไงคุณก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะคุณไม่ได้ขึ้นไปกับเขา หรือว่าเขาจะไปขึ้นไปดิฉันก็ไม่รู้อีกเนอะ แต่เขาก็เลยไม่ได้ตอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณไม่ทำหน้าที่ คุณจะมาฝากคนอื่นเขาไว้ทำไม อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยดิฉันก็ติดใจมากเลย นี่ก็ไปเมื่อวันซืนก็แอบไปถามเจ้าหน้าที่ มันมีไหมตั้งแต่มีรัฐสภามา ห้องประธานรัฐสภา เป็นห้องที่จะต้องสมเกียรติถูกไหมคะ ห้องรัฐสภาห้องเลขาธิการ ห้องประธานรัฐสภาอ่านเลขาธิการเลยพูดผิดเลย ห้องประธานรัฐสภา มีอย่างที่ไหน ห้องเนี่ย จะต้องเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองต้อนรับแขกที่จะมาพบประธานรัฐสภา แต่ยุคนี้มันตลกไหมคะพี่น้อง ห้องประธานรัฐสภา ย้ายไปอยู่ห้องเลขาธิการสภาผู้แทน ข้างส้วมข้างส้วม แล้วเลขาธิการสภาไปอยู่สโมสรร้านอาหารค่ะร้านอาหาร แล้วห้องประธานรัฐสภาให้ใครรู้ไหมให้อีแดงอยู่ค่ะอีแดง ดิฉันเลยคิดไว้แล้วนะ ถ้าเลือกตั้งเข้าไปคราวหน้าดิฉันยังมีบุญวาสนาได้เข้าไปเป็นสสในสภานะดิฉันจะต้องไปโวยวายเรื่องนี้อีก หน้าตาของสภาผู้แทนหน้าตาของรัฐสภามันต้องเอาคืนมาไม่ใช่เอาอีแดงไปนั่งคุมสภาทั้งหมดแทนประธานรัฐสภา แล้วเนี่ยในสภานะตอนเนี้ยดิฉันไปมีแต่คนมาร้องเรียนเต็มไปหมดเลยบอกใจเย็นๆรอปฏิรูปก่อนถ้าได้กลับเข้ามามึงเดินอีกแน่นอน เพราะอะไร ส้วม ที่ซ่อมห้องที่แลกบัตรข้างหน้าน่ะ4.8 ล้านส้วมขี้ยังเต็มเหมือนเดิมเลย มันยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยท่านลองไปเปิดดูสิส้วมทุกห้องเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีแต่ขี้ขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วมัน ตำรวจสภานะนั่งกินข้าวตรงนั้นนะกินขี้เนี่ยฟุ้งไปหมดมันนั่งได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วไม่มีใครกล้าพูดเลยได้แต่มาบอกท่านผู้แทนท่านผู้แทนขี้ยังเหม็นเหมือนเดิม แล้วถ้าปฏิรูปปีครึ่งนะคุณก็ดมขี้ไปก่อนปีครึ่งเลย มันไม่ใช่แต่ขี้อย่างเดียวนะหนอนเนี่ยยุบยิบยุบยิบยุบยิบไปหมดเลย ถ้าท่านอยู่ท่านที่นั่งอยู่หน้ารัฐสภาถ้าท่านไปขอเข้าห้องน้ำนะท่านไปดูได้เลยว่ารังสิมานี่มันพูดโกหกหรือมันพูดจริงรังสิมาไม่มีการโกหกจริงทุกเรื่อง แล้วก็นาฬิกาเรือนละ 75,000 ท่านไปดูตอนนี้ตายหมดแล้วค่ะ ดิฉันถ่ายรูปมาแล้วตายหมดเลยตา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 ยทุกอันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกลับไปล้างบางอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะนั้นเนี่ยดิฉันเนี่ย ต้องทำงานนะคะเพื่อที่ให้ไอ้พวกขี้โกงเนี่ยมันหมดไปจากแผ่นดินให้ได้ แล้วก็ได้ทราบข่าวมาอีกว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการไปเช่าโรงแรม ทำสำนักงาน ให้กับเจ้าหน้าที่ไปทำงาน ไปปรับปรุงก็ แดกส่วนต่างอีกนะคะแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรที่ไปสร้างใหม่ตอนนี้เนี่ยที่มันทำไม่ได้มันช้านะคะมันทำให้เลยเวลาเนี่ยเพราะมีการเรียก เปอร์เซ็นต์กันมากนะคะต่อไปสภาเราเนี่ยถ้ามันรีดมากนะคะต่อไปก็พังอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันจึงบอกทุกท่านไงคะว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเลือกคนที่เข้าไปโกงกิน นะคะก็จะได้นักการเมืองที่เป็นแบบนี้ บ้านเมืองมันก็จะชิบหายยิ่งกว่านี้เข้าไปอีกเพราะฉะนั้นกกต.ฟังรังสิมา รังสิมาขอร้องนะคะขอร้องรังสิมาขอร้อง คราวที่แล้วก็ทีนึงแล้วบอกอย่าเลือกอย่าเลือก เลือกไปก็เลือกก็ใช้ไม่ได้ ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะยังไงก็ไม่ครบ เห็นไหมฮะเลือกไปแล้วหมดไป 3,885 ล้าน คราวนี้เอาอีกแล้ว เห็นบอกว่าจะประชุมเลือกวันที่ 20 กรกฎาคม กกต.ฟังรังสิมาแล้วโปรดทราบ ถ้าท่านไม่ปฏิรูป แน่นอนหีบอยู่ในทะเลแน่นอน ที่ดิฉันพูดนี่พูดตามกำนันนะคะกำนันบอก เพราะว่าถ้าไม่ปฏิรูปเฮียฝ่ายจ่าประสิทธิ์ นะคะก็ได้เป็นไงที่ดิฉันบอก แล้วก็ดิฉันมีกี้นี้มีคนโทรมาบอกรังสิมาไอ้จ่าประสิทธิ์มันโดนข้อหาหมิ่นประมาทแล้วนะเพราะว่ามัน หมิ่นสถาบัน เห็นบอกไปแต่งเพลงด่ารังสิมาอีกดิฉันก็ยังหาไม่เจอนะเดี๋ยวให้ดิฉันหาเจอก่อนคราวที่แล้วมันบอกว่าดิฉันเป็นเมียพุทธอิสระ ดิฉันก็เลยบอกว่ามึงระวังพ่อมึงไว้เดี๋ยวกูจะเป็นแม่เลี้ยงมึง คราวที่แล้วดิฉันเจอท่านพุทธอิสระ ดิฉันก็ ไปสวัสดีแต่ไม่กล้าคุยเพราะว่าดิฉันไม่ค่อยได้คุยกับท่านเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็อยากจะกราบเรียนทุกท่านนะคะว่าดิฉันเนี่ย สู้มาเนี่ยอย่างที่พี่ปองบอกแล้วนะคะว่า ดิฉันเนี่ยจับมาทุกรูปแบบแล้วในสภาการโกงทุกชนิดเนี่ยดิฉันฟาดฟันกับมันมานะคะใครที่เป็นข้าราชการเนี่ยได้ยินเสียงรังสิมาเนี่ยฉี่ราดทั้งนั้นแหละจำไว้เถอะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ถ้าคุณชี้แจงไม่ได้ฉันไม่ให้คุณเอางบประมาณไปถล่มทลายนะคะไปซื้อรถเอาไปต่างประเทศไปล้างผลาญนะคะภาษีของพี่น้องประชาชนเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นกกต.นะคะอย่าเพิ่งเลือกตั้งนะคะถ้าท่านเลือกตั้งเงินอีกตั้งรวม 4,000 ล้านท่านเอาไปช่วยชาวนาดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน อย่านอนเอาพัดลมเป่าตูด เก็บกระเป๋ามาพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะรังสิมา รอดรัศมีค่ะ